สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับทุกคนนี่พี่อยู่อบตบ่อโพนนะครับทุกคนวันนี้พี่มี big surprise สำหรับอบตนะครับผมพี่จะชวนบ่าวตอกสดมาเซอร์ไพรส์เด็กๆที่อบตนะครับเหมือนที่นี่มีเหมือนแบบงานกิจกรรมกัน นี่เด็กๆมาเต็มเลยไม่รู้มีใครแกงสายบ้างนะ สวัสดีครับ เฮ้ย นี่พี่บามมานะครับผม ทักทักทายหน่อยครับบาม
ทำอะไรนี่ทำอะไร
ไม่ก็เดี๋ยวผมมีแจกสติ๊กเกอร์บามนะกันอ่ะ เด็กๆเด็กๆเดี๋ยวนี้พี่จะแจกสติ๊กเกอร์บามพร้อมลายเซ็นนะเปล่า ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่บามเซ็นคนเดียวทั้งหมดเลย
โอเคทำอะไรนี่ทำอะไร
ไปเดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์พี่บามก่อน นี่นะผมเดี๋ยวนี้พี่จะแจกสติกเกอร์ให้พี่บามนะเอ้ยเป็นสติกเกอร์ของพี่บามนะเดี๋ยวพี่แจกเด็กๆนะครับผมแต่เดี๋ยวพี่เราเซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะเนื่องจากพิเศษนะครับผมวันนี้แจกสติกเกอร์พร้อมลายเซ็นเลยวันนี้ อ่ะพี่มีของขวัญให้ อ่ะใครเอา อ่ะนี่เดี๋ยวเอาปากกาให้พี่บามเซ็นลายเซ็นหน่อย
เด็กโคตรเยอะเลย
โอ้โหเอ้าเผลอแป๊บเดียวเด็กเยอะขนาดนี้เฮ้ยจะทำไงดีเนี่ยบาม
กลับดีครับจะรออะไรอ่ะ
ใช่เหรอไม่ผมให้ดูเวฟบอกเวฟมาด้วยนะ
ไม่ใช่เหรอ
เอาก็มาดูดินี่พี่แอบเอาเวฟมาด้วย แม่
ต่อแถวต่อแถวดิ
กองไม่กดรถไม่ผ่านแต่วันนี้เสียงเด็กลั่นนิดนึงนะครับผม นี่เป็นไง สุดปะ คุณกล้าเปล่า นี่เป็นไงรถผม
เฮ้ยเท่ว่ะ
เท่ปะ
เท่เท่ดิ
ใช่เหรอ เฮ้ยได้ข่าวคุณเอารถมาผมอยากเห็นอะ เอารถมาจริงเปล่า
เอามาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูขอรีวิวหน่อยได้ไหมอะ
ได้อยู่ในรถอ่ะ
อ้าวก็ไปดิไปเดี๋ยวเราไปรีวิวบามหน่อยได้ข่าวออกคันใหม่มาด้วยนี่
ใช่แล้ว
ใช่เหรอที่คุณเอาหมอนวดขึ้นไปปะ ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ผิดคันผิดคันน่าจะลุงลุงบางคนในไอ้นี่ที่เรารู้จักอะ
ใครวะ
ไม่รู้ให้เป็นปริศนาเอา
โอเคเฮ้ยดูดิเดินตามเป็นสิบเลย
โอ้โหดูดิเด็กๆเดินตามเต็มเลยนะ เฮ้ยไหนรถคุณน่ะ
นี่ไงรถผม
เฮ้ยรถพี่บามว่ะแม่ง รวยจัดออกฮุนได เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยดูอะไรเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนี้พี่บามจะโชว์รถแอคนิดนึงนะน้อง
ๆมาดูนะ
ๆมาเดี๋ยวพี่บามให้แค่สองนาทีนะครับ สามสองหนึ่ง
อะไร
เอาเปิด
เฮ้ยระวังหัวระวังหัว
ระวังระวังนะ มาแล้ว หนึ่งสอง โอ้ เฮ้ย เฮ้ย แอคกัดเดี๋ยวพี่
รถมันเท่ไง
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเอาลงเอาลงได้เปล่า
ได้แต่ว่าให้น้องๆไปสนามก่อน
โอเคเดี๋ยวพี่เอาลงให้ไปดูเดี๋ยวพี่ช่วยบามถอยนิดนึงถอยนิดนึง เดี๋ยวไปรอสนามนะเนี่ยพี่บามเอารถไปที่สนามได้ปะเนี่ย โอเคได้ได้ไปรอที่สนามนะ อุ้ยรถอาร์มโคตรหล่ออ่ะเดี๋ยวเราเขียนรถบ่อาร์มแม่ง หล่อว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เอาเอาลงยังเด็กรอ นี่นะรถพี่วามเดี๋ยวนี้พี่ป๋าบอลช่วยเอาช่วยเอารถพี่วามตอกสดลงนะครับผม
ได้ได้ได้
เอ้ยได้ข่าวคุณมีเสื้ออะไรรักตลอดนะจ๊ะอะไรจ
อ้าว
ริงเปล่า
นี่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 เดี๋ยวให้ดูเลย
ไหนอะแกะโชว์ดิ เฮ้ย ไม่โชว์ลายดิ
อ๋อโชว์ลายเหรอ
ไม่ลายที่คุณสักหลังมา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
ไม่ดีเหรอ
อ่ะอันนี้เป็นเสื้อคอคอใหม่ทำมาพิเศษเฉพาะทริปนะอันนี้
ใช่ครับคอใหม่แต่พี่บอลไม่เคยได้สักตัวหรอก
ชิมน้ำเนี่ย
เฮ้ย สุดว่ะไม่ แม่งถุงโคตรสวยด้วยดิ
เอ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย
อ่าไม่ใช่เหรอ
เสื้อหมด
นี่ครับ
รักตลอดแต่หวังต่อก็มีบ้าง
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยไงไง
เอางี้เอาไงคุณนะมันมีตัวเดียวด้วยคุณจะแจกป่ะวันเนี้ย
ไม่แจก
แจกเลยครับแจกเลยครับ
ไม่แจกหัวเอาอะ
อ่าแจกแจกเอาให้ไง
ให้ใคร
ให้พี่บอล
เฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไร
มีเหลือตัวเดียวแล้วนะเพราะว่าทำมาแค่สิบตัว
โอเค ขอบคุณนะครับบามโหสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไปเช็ดรถ
ใช่
เอ้ยไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมสะพายให้
ขอขอทางหน่อย เฮ้ยอะไรโอ้โหเสื้อผม
ไม่มันเงานิดนึง
คุณทำอะไรเนี่ย
ก็เสื้อรักตลอดอ่ะ
มึงบ้าหรือเปล่า
นี่นะเดี๋ยวเรารอพี่วาเอารถลงมาแอคนิดนึงนะครับผม เอ้ยแล้วเรามีรถป๋าบอลอมตะได้ปะเนี่ยกุญแจรถหายอ่ะ
รถป๋าบอลอยู่ไหนอะอยากเห็นว่ะ
อยากเห็นปะ
รถที่ว่าเข็นมากับรถเขาอะ
ใครอยากเห็นรถป๋าบอลเดี๋ยวเจอบุรีรัมย์
มาได้เลย
พันเมตรได้ข่าวคุณอวตารจริงปะเนี่ยบาม
มีมียังไม่ได้
ใช่เหรอเฮ้ยบามเขาทำรถอวตารจริงอ่ะน้องๆเขาบอกร้อยห้ามิลมั้ง
ยังไม่ ใช่
อุ้ย
เฮ้ยน้องพูดอะไรเนี่ยเฮ้ยโถ่
เฮ้ย ขอโทษ เฮ้ยเดี๋ยวบุรีรัมย์พี่แข่งกันใหม่พี่พี่บาม modify ใหม่เลยอ่ะเฮ้ยบามเย็นแล้วนะคุณทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยเกมไม่ออกว่ะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยจริงจริง
แกะไม่ออกก็แพ้ดิ โหแม่งเงียบหมดเลยวะแกะไม่ออกก็แพ้ดิ ไปเอาเอารถลงดีกว่า ไอ้น้องถอยถอยมานิดนี่ระวัง เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
นอตตี้เหยียบเสื้อบอามได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ย
บอามนอตตี้เหยียบเสื้อบอามอ่ะ
มีรถตี้ทำอะไรลงไป
เออโอ้โหทำได้ไงวะ
โอ้
มามาเอายัง
ตีหรอตีหรอ
ไม่ใช่แล้วบอามเด็กกลับหมดแล้วเนี่ยบอามกว่าจะเอารถลงอ่ะ
นี่ไงลงแล้วลงแล้วลงให้
ลงแล้วลงแล้ว
ที่ทำใหม่แล้วทำใหม่แล้ว
ใช่ใช่ที่แพ้บออาร์มไม่มันต้องป๋าบอลไม่ใช่เหรอ
โอ้ เศร้าอ่ะ
ได้ข่าว modify มาใหม่เลยเนี่ย
ใช่
เห็นลุงเอ็กซ์จูนด้วยวันนั้นใช่ปะจริงปะ
สี่สามม้า
ใช่เหรอ
ใช่คันนี้สี่สามม้า
เฮ้ย
ก็ขับขึ้นเขามาเมื่อกี้นี้ไม่มีใครเห็นหันไปไม่เจอใครเลยในเขาอ่ะ
ไม่ ผมเห็นแล้วผมนับเหมือนสี่สิบสองม้าหายไปเม็ดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ก็คุณเอาไปเปล่าม้าอะไรอ่ะสี่สิบสามม้า
อ๋อไม้ใต้เบาะ
ใช่ แต่ก็โดนรวบหุย หุย เอ พี ไอ ด้วยเหรอ
กล่อง เอ พี ไอ
หุย เอาเรื่องว่ะ
รู้เรื่อง เอาเรื่อง ตาเลยเหรอ
ฝา
ฝาตะกร้าไง
อ๋ออ่ะแล้วปลายปี
รถแข่งนะคันนี้รถแข่งนะ
ใช่เหรอ
ใช่รถแข่งนะ
เฮ้ยน้ำมันสีฟ้าอะไรตุกติกอะไรไปเนี่ยบาม
ไนโตร
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ย ไม่ธรรมดา มาเดี๋ยวเราไปแจกสติ๊กเกอร์ไหมบอม
ได้
ไม่ใช่อะไรเด็กๆเหงื่อแตกจะกลับบ้านกันแล้ว
เออได้ไปไปไป
กี่โมง อ่ะบานจะไปเส้นไหนอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่จะสอนบอมไปกลางสนามนะเดี๋ยวเจอสนามเดี๋ยวพี่แจกสติ๊กเกอร์อะไรเซ็น
เอาดิ โอเค
อ่ะมันต้องตัดตัดมือแล้วเหรอ เฮ้ยอุ้ยตัดมือด้วย เพื่ออะไรวะ
เปล่าได้เปล่า
เพื่ออะไรวะป่ะ แจกสติ๊กเกอร์กัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเจอในสนาม
ตอนเลือกหนวกหูจัดเลยว่ะ
ใช่เหรอ
มันไม่ดีไง
โอ้โหเขาเอามาแค่เนี้ย
เอามาแค่นี้พอไม่ใช่แล้วหรอกเพิ่ง
เอาเอาจอดตรงไหน
ได้ครับผมหาเขาไม่เจอไงผมเลย
ไม้เนี่ยจอดไอ้ข้างๆรถคันนั้นได้เลย หาย เฮ้ยยกข้ามเหรอ
โอ้โชว์รถด้วยเฮ้ยจนกว่าน้องๆบอลรอสามวันแล้ว
เฮ้ย ไม่ แล้วบอลไทยที่ยกเนี่ยนะเฮ้ยเอาไงเดี๋ยวแจกลายเซ็นเลยเปล่า มีมีใครอยากได้เสียงรถบออาร์มเปล่า โอ้พี่บาเขา modify มาใหม่เลยเดี๋ยวให้ test โชว์โชว์ทีได้ไหม ร้อยห้าร้อยห้ามิลนี่ครับผม เอาพี่บาสตาร์โชว์เปล่านี่เดี๋ยวพี่บาสตาร์โชว์นะ สามสองหนึ่ง โอ้โห
พอพอ
พอพอมาเดี๋ยวเราแจกสติ๊กเกอร์ให้เด็กๆดีกว่า
ใช่ใช่
นี่แจกสติ๊กเกอร์บออาร์ม อ่ะ อย่าแย่งกันนะ โอ้โห เฮ้ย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 รถบออาร์มล้ม แล้วนะ
อ้าวค่ะ
โอเคครับ อันนี้ครับ
เออ น่ารักค่ะโอ้ยขอบคุณสวยๆ
ครับนี่
ลูกหัวลงสวยๆ
เข้าแถวเป็นระเบียบมาก ครับครับ มา ครับแม่เสียดายเราไม่มีโอซุกะเนอะ อาจจะต้องขอสปอนเซอร์แบบพัดลมอีกตัวอะไรเงี้ยครับผมถ้าเกิดโอซุกะดูอยู่ก็พี่บอลขอพัดลมตัวหนึ่งนะครับ ร้อนมากๆเลย ถ้ามีโอซุกะนี่เย็นมากครับอ๋อได้ครับ สวัสดีหน่อยดีครับครับ โอ้ไว้สวยมากครับ มามามา เอามานะ
อ่าเด็กๆคะเราจะแข่งขันกันแล้วลูก
หนึ่งสอง
ใครที่อยู่ในสนามออกมาข้างนอกหน่อย
ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะเอาถ่ายรูปเลยค่ะพี่
ขอบคุณครับ ได้ครับมามา
เออ เด็กๆนั่งลงก็ได้ รอสักครู่รอสักครู่ ป๋าบอล
ให้เหรอเฮ้ยจริงเหรออุ้ยเองชื่ออะไรเนี่ย
ใจดีกับเด็กๆมากเลย
โอ้ยนี่นะน้องให้น้ำด้วย
เดี๋ยว เราค่อยถ่ายใจเย็นๆป้าก็ยังไม่ได้ถ่ายเหมือนกัน
ครับ อ๋อมีอ๋อเหมือนมีคนขาหักอยากถ่ายรูปไหนพาไปหน่อยครับ เดี๋ยวให้คุณครูพาไปหน่อย
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินครับ
อุ้ยเหมือนตะกี้คุณครูบอกว่ามีนักนักกีฬาขาหักนะครับผมแต่อยากถ่ายรูปนะมาแล้วเดี๋ยวพี่เซอร์ไพรส์ครับติ๊กเกอร์ป๋าบอลคนเดียวในโรงเรียนนะ จะเข้าสนามนะครับผม ไหนคนไหนครับครู อ๋อนี่มันเราจะเจอแล้วนะครับผม ไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปหานี่นะครับน้องเหมือนขาหักเดี๋ยวพี่ป๋าบอลไปหาถึงที่นะ อ๋อได้ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อติดกดติดตามพี่ป๋าบอลไหมเนี่ย อ๋ออันนี้รู้เปล่าเอ็มเป็นคนในที่ได้สติกเกอร์ป๋าบอลอ่ะพี่มาให้เองนะเหลือใบสุดท้ายพอดี นี่ครับครับถ่ายรูปเปล่า มาครับถ่ายรูปกันโอเคเดี๋ยวแหวกมาถ่ายรูปกับเพื่อนไหมล่ะ มามามาถ่ายกันมา ขอบคุณนะครับได้ได้ครับ นี่ครับ ครับ เอามีคนแขนหักอีก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูมีคนแขนหักอีก อ่ะ พี่มีอีกใบหนึ่ง อ๋อ ได้กดติดตามพี่ป่ะเนี่ยอ่ะพี่ให้ติ๊กเกอร์ป๋าบอลเป็นคนที่สองที่ได้นะขอบคุณครับ เนี่ยป้าเดี๋ยวเราไปหาพี่บามดีกว่า อ่ะครับผม อ๋อนี่เราเจอพี่บามละ โอ้พี่บามเขายืนหล่อแบบใส่ฮูสเวตเตอร์ สุดหล่อเมืองเหนืออะไรอย่างเงี้ย ดีครับเปรม
สวัสดีครับผม
ดีครับผมป๋าบอลบามเชียร์ใครอะ
ป๋าบอลป๋าบอล
โอ้โหนี่มันต้องอย่างงี้เดี๋ยวไปหาบอลนิดนึง เฮ้ยบาม คนนั้นเขาบอก เอฟ ซี ผมอะคนนั้นอะ ไม่ล้อเล่น เดี๋ยวเราไปเหมาของของให้น้องๆกินปะ โอ้ให้พี่บามกดให้บามฝากถ่ายให้ดีนะโอเคขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับรู้เรื่อง
มาเฮ้ยบามเราไปดูโซนอาหารนั้นก่อนดีกว่ามาเดี๋ยวเราไปเหมาขนมให้เด็กๆกินดีกว่าบามมาด้วยกันมา เดี๋ยวช่วยพี่บามนะโอ้โหภาระจัด มาครับไหวเปล่า เออ
โอ้โหบังลมอะไรวะเนี่ยเลือกทำนะบังลมอ่ะ
ไม่รู้ นี่นี่บามนี่ผมมีอะไร big surprise จอดรถก่อน อ๋อจอดงี้เลยเหรอ ไม่บอมเห็นว่ามันจะมีขนมอะเราเหมาใจเด็กเลยมันเนี้ย
เอาได้ดิ
ก็เอาร้านไหนเอาซูชิกันไหมล่ะ
เอาได้
มามาเรามาดูมาดู สวัสดีครับเอาทั้งหมดร้านเลยเดี๋ยวคิดเงินผมแจกเด็กๆไปเลยครับอ่ะน้องๆต่อแถวนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงซูชิวันนี้ ต่อแถวต่อแถวต่อแถว
เดี๋ยวต้อง
ได้ครับเดี๋ยวผมมาอันนี้แจกเด็กๆไปเลยนะเหมาหมดเลยครับต่อแถวนะต่อแถว
ใครไม่ต่อแถวอดนะครับน้องๆใช่
เฮ้ย ตะกี้เลี้ยงซูชิมันต้องมีน้ำด้วยข้างกันเราไปเหมาน้ำนี่บอลไปเหมาดิ
อ่ะ
อันนี้แก้วเท่าไหร่ครับผม
อันนี้แก้วละยี่สิบ
อ๋อเดี๋ยวผมมีมีเยอะไหมอะ ได้ก็เดี๋ยวผมเหมาหมดเลยเดี๋ยวมาสแกนนะครับแจกเด็กๆอ่ะใครอยากกินน้ำใครอยากกินน้ำมานะ มีร้านอะไรอีกเอาเอาร้านอะไรอีกกับบอม ไปฝั่งนู้นไหมอ๋ออยากกินมะพร้าว
เผา เออน้ำอะไรดีวะ
เหมาร้านมะพร้าวเปล่า
เอาดิ
สวัสดีครับมะพร้าวขายแก้วเท่าไหร่ครับ อ๋อสามสิบ
แจกหมดแล้วอ่ะ
ทั้งทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้เลยเอาเฉาก๊วยไหมเอายี่สิบบาท
อ๋อเฉาก๊วยยี่สิบบาทงั้นเดี๋ยวผมเหมาเฉาก๊วยหมดเลย โอเคนี่เดี๋ยวใครอยากกินเฉาก๊วยมาซอยนี้
ผมครับผมครับ
โอเคครับทั้งหมด สแกนกับพี่ปาร์มนะ
ได้เลยครับผมจ่ายเอง
เฮ้ย จริงเปล่า
เอาได้
เอางี้คนละครึ่งคนละครึ่งทาง
อ่ะคนละครึ่งทาง
เอาอะไรกันเลี้ยงไหมล่ะยำเยิ้ม
ไม่มันมันหลายแล้วนะ
สุลต่านเมืองเหนือนะ
อ้าวเรื่อง
เอายัง
กล้องไหน ไม่คุณดูก่อนผมมียี่สิบอ่ะ
เราสั่งเดี๋ยวหนีเลย
กลับเลย ไปดูอีกวะเนี่ย
เอา มีอีกไหมเนี่ย
หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยหม่าล่าเอาไงอะ
เอาดิจัดดิ
เอาไปดูไปดูหม่าล่า
ไปดูหน่อย
เอาไปดู เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูหม่าล่าดีกว่า บอกบอกว่ามีกี่ไม้
จบไม่พักเลย
ฮะอะไร
เปล่าไม่มีอะไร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 
อ๋อเหรอ โอเคโอเคโอเคอามเพื่อนเลิฟผม
โอเคครับจัดไป
อ่ะสวัสดีครับมันนี่หม่าล่าขายเท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ผมเหมาเลยแล้วกันแจกเด็กๆต่อแถวเลยนะ ใครอยากกินหม่าล่าต่อแถวนะ
ต่อแถวครับต่อแถวครับ
โอเคครับ เฮ้ย
ไหวปะ
เฮ้ยไม่
เฮ้ยกลับดีรออะไรอ่ะ
ไม่ โอเคครับน้องๆก็เดี๋ยวพี่จะหลอกให้บอมจ่ายเงินนะครับผมถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะน้องๆอยากให้พี่ไปไหนอีกหรือทำคลิปอะไรเจอนะครับน้องๆฮู้ฮู้บอกอ่านแม่งจ่ายเละแบบเนี้ยเอ้าอยู่นี่เหรอ
ใช่
เอ้าคุณก็ได้ยินเลยดิ
ไม่เด็กเด็กร้านผมเองบอกไปแล้ว
อุ้ยเหมือนมีใครเรียกคุณไปดูดินั่นนั่นน่ะใช่ใครเรียกไม่รู้
ใช่เหรอ ใครเรียกอ่ะ
น่า เอฟ ซี บอกอามเขาบอกเฮ้ยหนีดิรออะไรอ่ะน้องๆฮู้ฮู้
สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรหล่อเดี๋ยวกูต่อยฟันหล่อไปบอกหมอฟันผุสุดหล่อที่เธอบอกสุดกูพาไปอุดฟันผุมา